อืม แมงน่ะงำ แมงนางหน้างำแล้วก็จะมีเอ่อ พวกไอ้อะไรนะ พวกฮวกจ้ะ อันเขาเฮ็ดเป็นหมก เขาเฮ็ดเป็นหมกเป็นหมกมา แต่เขาบ่ทันได้เอาเครื่องใส่ แล้วบัดนี้เราก็ต้องมาเฮ็ด เราก็ต้องมาเอาเครื่องใส่เข้าใจ พวกอันอิหยังเกาะ มันก็สิมีปะปน แต่ส่วนมากก็จะเป็นแมงระงำ มันก็สิมีฮวกพร้อมนิดหน่อย เฮ็ดจั่งใดกินบัดนี้ หมกติ หรือเอาะ อ่อม ก็หลายเติบอยู่ พันหนึ่งพะนะ